ครับ ก็สวัสดีครับ สืบเนื่องมาจากนี่ครับ เครื่องซักผ้าถังคู่นะครับ สวิตช์มันเสีย ผมก็กำลังจะหาสั่งซื้ออยู่ตอนนี้ ในเมื่อเราจะสั่งซื้อแล้วมันเสียแล้วก็แกะลองแกะดูดิข้างในเป็นยังไง สรุปว่าแกะมาแล้ว ลักษณะเป็นแบบนี้ ลานไม่ใช่ลานหมุนใหญ่เหมือนตัวข้างปั่น แห้งข้างนั้นถ้าแกะมาแล้วลานจะดีดออกเลยมันแล้วมันจะใช้ไม่ได้ แต่อันนี้เป็นลานเล็กอยู่ใต้นี้ ลานไม่ถูกดีดออกเลยเราสามารถซ่อมได้ครับ นี่เราสามารถขัดตรงนี้ตรงนี้สังเกตนะ ตรงนี้มันจะดำเนี่ยไฟมันไม่ผ่านเฉยๆครับ เวลามันทำงานไฟไม่ผ่าน แล้วก็ใช้กระดาษทรายเลยขัด ขัดเนี่ย1 จุด 2 จุด 3 จุดนี่แค่นั้นเองครับ แล้วก็ประกบกลับ แต่มันจะมีนี่ปัญหาคือสปริงตัวนี้ มันขาดนะ สปริง3ตัวนี้เห็นไหมเอ่ยนี่ มันขาดเป็น3ท่อนเลยมันน่าจะเป็นอันเดียวกันนะนี่เรา จะหาเปลี่ยนโดยจะใช้น่าจะใช้ไส้ปากกา DIY สปริงไส้ปากกาน่าจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองดู นะครับ ก็ดีไว้นิดหน่อยครับก็มันอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ส่วนตัวนี้นี่ก็มีเหล็กนี่อยู่ตรงนี้ ไว้สลับสับ รูปแบบการซัก ปั่นทางเดียวกับปั่น2ทางอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ก็ลองแกะดูแล้ว พอซ่อมได้ก็ซ่อมเอาเลยครับนี่ขาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเราผมลอง ขัดเดี๋ยวจะมาใช้วิกเตอร์วัดให้ดูว่ามันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหม นี่ฮะ ของบางอย่างถ้าเราในเมื่อมันเสียแล้วเราก็ลองแกะดูไม่เสียหลายอะไรนะครับ ถ้าแกะเราทำไม่ได้มันก็เห็นแปลกแล้วไงเราก็ซื้อใหม่อยู่แล้ว ถ้าเราแกะแล้วมันสามารถซ่อมขัดได้อย่างเงี้ยถือว่าโชคดีไปโอเคนะครับ เราก็ดักกระดาษทรายนะครับเนี่ย พับเป็นปลายแหลมๆเล็กๆอย่างเงี้ยพับเป็นปลายเล็กๆอย่างนี้ไม่ต้องแหลมก็ได้ครับ เสียบไปเลยเนี่ยฮะ มือดันนี่ออกไป เนี่ยกดเข้ามา กดนี้ไว้นะครับเนี่ยกดยันด้านนี้ไว้เนี่ยถูอย่างนี้ครับ เนี่ย ระวังนะฮะอย่าให้เฟืองเขาหลุดนะครับ ถูอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ กระดาษทรายเบอร์หยาบๆหน่อยก็ได้ครับ เบอร์400ก็ได้ครับ200 400 800 600นะ อย่างนี้ครับเนี่ยฮะถูอย่างนี้ครับ ถ้าใครมีสเปรย์ล้างหน้าคอนแทคฉีดก็ด้วยก็ดีครับนี่ฮะ นะขัดให้เขาเงาเนี่ยครับเห็นไหม เงาแล้วครับ ให้หน้าสัมผัสเขานี่กันเนี่ยฮะเนี่ยครับสังเกตนะครับเนี่ย แปรงปัดซะหน่อยนะครับเนี่ยแล้วก็พยายามดูให้เฟืองเขาหลุดลงนะครับเนี่ยพยายามกดไว้นะครับ ให้ไฟก็ผ่านเนี่ยครับเนี่ย อันนี้ต้องประคองไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย ขันเขาหลุดนะครับเนี่ยมือดันไว้อย่างนี้นะครับขัด ครับมันจะได้ขัดทิ้งได้สองด้านเลยนะครับเนี่ย มานี้เลยนะครับ เสียงอาจจะดังครับฝนตกครับ ผมจะไม่พูดครับเดี๋ยวดูคลิปเอา ได้ประมาณนี้นะครับ ขัดให้เงาเลยครับเนี่ยฮะ ใครมีตะไบเล็กก็ใช้ตะไบก็ได้ครับเนี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย นี่ต้องจับบีบเขาหน่อยครับ ใบหน้ามันจะแข็งหน่อยครับ ระวังครับอย่าให้เฟืองเขาหลุดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ ได้ประมาณนี้ครับนี่ฮะ ไฟก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับคือขัดตรงนั้นให้มัน แค่มันสะอาด เห็นหน้าทองขาวมันก็โอเคแล้วครับแล้วก็ลายนี้เราก็ใส่แต่มันจะมีล็อกอยู่นะครับต้องใส่ดีๆนะครับแกะแล้วก็ค่อยๆหมุนตำแหน่งให้ถูกล็อกมันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยใช้ได้ครับ ซ่อมแก้ไขนะไม่ต้องซื้อใหม่นะครับเดี๋ยวจะไปใส่ เครื่องซักผ้าแล้วเทสดูอีกทีนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราก็มาต่อแทนตำแหน่งนี้เลยสายเดิม ครับนี่ฮะก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับเก็บลืมถ่ายครับเก็บสายเรียบร้อยครับประมาณนี้เลย นะ แล้วก็ เทสกันนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้อยู่นะครับนี่ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ